สวัสดีค่ะคุณผู้ชม AROKA วาไรตี้กลับมาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อการดูแลสุขภาพอีกเช่นเคยค่ะ พูดถึงสังขารที่ร่วงโรยเมื่อเข้าสู่วัยชรา ก็มักจะถูกรุมเร้าด้วยอาการปวดเมื่อย และโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แขกรับเชิญวัย เจ็ดสิบสี่ ปีในวันนี้ของเราก็เช่นกัน สุขภาพร่างกายของเขาถูกรุมเร้าด้วยสารพัดโรค ไม่ว่าจะเป็นความดัน ไขมัน ไซนัส แบคทีเรียในกระเพาะอาหาร และต่อมลูกหมากโต ไปติดตามเรื่องราวประสบการณ์กอบกู้สุขภาพของเขาจากโรคร้ายดังกล่าวได้กับคุณฟ้ารุ่นรุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงพร
สวัสดีครับ
คุณลุงพรค่ะ ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะ
เจ็ดสิบสี่ปีสองเดือนครับผม
บ่งบอกได้เลยว่าคุณลุงพร ความคิดความจำความอ่านนี่ตอนนี้ยังดีอยู่เลย
อ๋อ ก็พอใช้ได้ครับ
พอใช้ได
ครับผมครั้บผม
ถ่อมตัวหรือเปล่า
<laughs> พอใช้ได้ครับ
ค่ะและสุขภาพร่างกายล่ะคะแข็งแรง
ครับ อ๋อตอนนี้ก็พอแข็งแรงครับแข็งแรง
แข็งแรงนะคะ
ครับผม ตั้งแต่ทานน้ำเห็ดแข็งแรงครับ
และแสดงว่าก่อนหน้านี้เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพด้วย
อ๋อแต่แล้วมันเป็นโรคเยอะเลยครับ
เป็นอะไรบ้างคะ
อ่ะเป็นเป็นเกาต์ครับเป็นเกาต์เป็นแคตอลอนนะเป็น
ค่ะ คอเลสเตอรอลด้วยค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นไซนัส
ไซนัสด้วย
ความดัน
ความดัน
แบคทีเรียในกระเพาะ
แบคทีเรียในกระเพาะ
ลำไส้นะครับแรงไม่ในกระเพาะลำไส้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หัวเข่าชาและขาชาขาชา
หัวเข่าแล้วก็
ชาปลายไป
ชาไปถึงปลายเท้าเลย
ครับผมครับผมอืมแล้วก็สุดท้ายก็ต่อมลูกหมากครับ
ค่ะ ต่อมลูกหมากด้วย
ครับครับผม
เป็นในเวลาเดียวกันหมดเลยเหล่านี้
มันมันไล่ไล่มาเลยฮะเออ
ก็คือพอโรคนึงมาอีกมาอันนั้นนะมาก่อนนี้อันนี้ก็มา
ครับครับผม อ่าครับผมครับผม
นะคะทีนี้เนี่ยเอ่อพูดถึงเรื่องของโรคกระเพาะเอ่อแบคทีเรียในกระเพาะอาหาร
ครับผม
เป็นโรคที่หลายๆคนสับสนเพราะว่าอาการมันจะคล้ายๆกับโรคกระเพาะธรรมดาเลยใช่ไหมคะ
อ่า อ๋อใช่ครับใช่ครับ
ค่ะตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
มันมัน อ๋อมันพอทานข้าวแล้วมันปวดท้องฮะมันปวดอย่างสมมติว่าพวกหมูพวกอะไรเหนียวๆนะจะปวดท้องแล้วผมตะแคงนอนไม่นอนตะแคงไม่ได้ครับต้องนอนหงายอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ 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 ทีนี้เนี่ยอาการอย่างตัวต่อมลูกหมากที่มีปัญหานะคะ
ครับครับ
มีอาการยังไงบ้างคะ
อ๋อมันคือคืนนึงเนี่ยมันจะเบาสี่ห้าครั้งฮะลุกขึ้นชั่วโมงละครั้งก็ได้บางทีนะครับถ้าหน้าหนาวเนี่ยอาจจะเป็นชั่วโมงละครั้งเลย
ค่ะ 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 แล้วได้มาเจอเจอกับน้ำเห็ด
ครับครับ อ่าครับครับน้ำเห็ดคือว่าผมก็ฟังรายการคุณเนี่ยนะ
ได้ยังไงคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เออเพราะผมเป็นคนชอบฟังเพลงนะ
ค่ะ
ก็ฟังเพลงทุกวันทุกวันไม่ได้ทำอะไรก็นอนฟังเพลงเปิดเพลงวันค่ำนะ <laughs> ทีนี้ก็เกิดฟังรายการนี้ก็เอ๊ะมันมันเข้ากับที่โลกเราเป็นเนาะเรามาฟังนี้ก็ลองดูสิอ้าวลองที่เพราะผมก็ชอบลองไงผมก็สั่งมาผมรู้สึกว่ามันตอบสนองผมแก้วแรกแก้วแรกแล้วไม่น่าเชื่อนะครับแก้วแรกแก้วแรก
ค่ะ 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 แก้วแก้วแรกเลย
ครับผมพอมันหลับไปแล้วผมตื่นมาทำไมผมมันมีแรงแข็งแรงนะแขนผมเนี่ยมันมีแรงก็มีกำลังกันมา นะเออมันมีแข็งแรงมา
ไม่ได้คิดไปเองนะคะคุณลุง
ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดเลย
ค่ะ ๆ
เออมันขึ้นมามีแรงแล้วหายใจเนี่ย สุดท้องอะครับเกาเนี่ยผมก็หายเมื่อก่อนเนี่ยผมงอไม่ได้นะครับเนี่ย
ค่ะ
นี่ผมงอไม่ได้เลย เวลามันปวดนะ
ค่ะ
เท้าเท้างอไม่ได้เลยตอนนี้มันงอได้แล้วครับเนี่ยเนี่ยมันงอ
ค่ะ ตงอได้ไม่มีปัญหาเลย
ไม่มีไม่ปวดนะครับไม่ปวด
จับ
อืม
ไม้กวาด จับขวาน
โอ
จับอะไรได้หมด
โอเคโอเคครับโอเค
ค่ะ
อืมมันหายไปอย่าง
ค่ะ แล้วอาการชา
หายเลย โอชานี่ก็ถ้าเวลามันชา ถ้าเวลามันชาเนี่ยผมต้องหยุดนะเดินไม่ได้
ค่ะ
ผมจะล้มครับยกยกขาไม่ขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
พอมันชาแล้วมันจะล้มผมก็เลย ต้องต้องไปหยุดก่อนไปเท้าอะไรต่ออะไรให้หายชาเนี่ยจะเดินได้แต่ตอนนี้มันก็
ค่ะ ค่ะ
เก้าสิบครับไม่ได้หายร้อยเก้าสิบครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ค่ะ
อืมดีมากเลย
แต่และถ้าหากว่าจะให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าสุขภาพร่างกายดี ดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
อ๋อตอนนี้ละเก้าสิบครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับผม
นะคะถ้าดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้ ฟ้ารุ่นรุ่งอยากให้เต็มร้อย ก็เลยมีของขวัญมาฝากค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับได้เออ
นะคะ นั่นก็คือน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะจะได้สุขภาพร่างกายดีเต็มร้อยเลยนะคะ
โอ้โหก็ อ๋อครับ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 ขอบคุณครับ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 ครับครับผม
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ในเมื่อเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเสื่อมถอยจากความชราได้ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ การชะลอความเสื่อมด้วยการดูแลสุขภาพ และเสริมสร้างความสมดุลเพื่อยืดอายุความแข็งแรงให้กับร่างกาย โดยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง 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 และ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หก สอง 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 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ